ทักทายจากบ้านมาดามแจ๋วพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วพาพี่น้องมาย่าง มื้อนี้ก็อยู่เจนีวาเด้อพี่น้องหลังเลิกงานตอนบ่ายก็เลยพามาย่างออกกำลังกายแล้วก็สิไปหาเก็บต้นกระเทียมป่าเนาะ กระเทียมป่าฝรั่งบ่ฮู้ว่ายังมีหรือบ่มีเนาะพี่น้องเนาะเอาตามมาเบิ่งค่ะมื้อนี้ก็อากาศดีหลายพี่น้อง อากาศอยู่ที่14องศานะคะมีแดดแล้วก็บ่ฮ้อนนำพร้อม โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องจ้าเอาตามมาเบิ่งบรรยากาศนำกันไปเก็บกระเทียมป่านำกันพี่น้องตามมาจ้ากินข้าวพี่น้อง เอากินข้าวป่าริมน้ำมื้อนี้ บรรยากาศก็หนาวเย็นคือเก่าแต่ว่าใส่เสื้อกันหนาวนั่งกินเอา เพราะว่ามื้อนี้ เลิกงานเร็วเนาะช่วงบ่ายเข้าป่าพี่น้อง เอาพี่น้องต้นกระเทียมป่ากำลังขึ้น ตออแต่แอะตอนนี้ล่ะเขาว่าเอาไปผัดใส่ตับมันจังแซ่บพี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะนี่ ซ้ำนี่กำลังกิน อ่อนๆพี่น้องจ้าขึ้นทั้งต้นใบใหม่มาแล้ว นี่ใต้ใบใหม่นี่เปิดออกนี่ค่ะ นี่ซ้ำนี่เขาว่ามันกินแซ่บพี่น้อง ผัดใส่ตับเด้อ แซ่บขึ้นหยังนี่เอามาเก็บกันบัดตานี่ หลายค่ะพี่น้องเต็มไปเบิดเอามาเก็บม่วนๆนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าโชคดีคัก พ้อเห็ดหูหนูพี่น้อง นี่เต็มขอนเลยค่ะ นี่ใต้ขอนน่ะพี่น้องเต็มนึงเอามาเก็บนำกันบัดตานี่ หนูพี่ลุงเก็บเด้อ
เออ เห็ดหูหนูงามๆเลยค่ะ
เห็ดหูหนูโอ้ยกำลังออกเลยนั่นตัวนั้นยังไม่ใหญ่
นี่กำลังออก
นี่อีก หนาวสิข้างล่างอีกพี่ลุงนี่ใต้ขอนนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยหล่น <laughs> พี่ลุงหล่น <laughs>
เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนใช่เดี๋ยวมาเก็บใหม่
นี่นะข้างล่างอีกนะข้างล่างอ่ะ อุ้ยโชคดีเลยได้เห็ดหูหนูวันนี้
เออเดี๋ยวมันโตใหม่
เอาไปยำพี่ลุงนี่ใต้ข้างล่าง
ไม่มีแล้ว
ข้างล่างยังมีอยู่เยอะยังมีอยู่ค่ะเยอะอยู่
ไหนล่ะ
ต้องเดี๋ยวหนูดู นี่ โอ้ย ได้เป็นกำอยู่ได้พี่ลุงเห็นว่าก็ได้ นี่นี่อีกนี่ เห็ดหูหนูเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย นานี่นาเก็บเห็ดหูหนูพี่น้อง เอาลุยๆปลาเก็บกระเทียมไปนำกัน งามๆสาวๆเก็บต้นกระเทียมกันใหญ่เลยพุ่นนะกำลังออกอ่อนๆพี่น้องจ๋า นี่ละบรรยากาศหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา ลุยป่าลุยดอนพี่น้องอยู่หม่องใดก็หากินคือเก่า น่ะได้ฮอดเห็ดได้มื้อนี่ นี่เห็ดหูหนูพี่น้อง นี่ได้สองกำเด้พอได้ย่ำอยู่ได้มื้อนี่ ค่ะพี่น้องนี่ก็ผู้ใดตาดีมาหาเห็ดซอยกันพี่น้อง หานำขอนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขอนไม้เนาะ อันนี้ก็เห็ดที่หาตอนนี้ก็คือเป็นเห็ดหูหนูเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้ได้มายุ่มหนึ่งก็เลยหาต่อพี่น้อง นำขอนไม้จั่งซี้เนาะ หามันมี เบิ่งพี่น้อง เบิ่งต้นไม้เขาเจ้าค่ะ อันนี้ก็เป็นป่าหน้าหนาวพี่น้อง ปีนี้เจนีวาทางสวิสบ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ดอกกระเทียม ต้นกระเทียมออกเร็ว ต้นไม้ดอกไม้ออกเร็วเนาะ เห็ดก็ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่หลายเนาะ มาดามแจ๋วเห็นว่าหั้นขอนหนึ่ง อ่ะ มาลุยหาต่อกันพี่น้อง ว่ามันสิมีบ่ เอา ผู้ใดตาดีหาซอยกันเด้อ ตานี่ หม่องนี้ก็ขึ้นอยู่พี่น้องนี่ เห็นบ่คะ ขึ้นจนตายเบิดแล้ว มีไผมาเก็บเพิ่นเนาะ นี่ เหี่ยวเบิด ตายเบิดแล้วพี่น้อง มาบ่ทัน มาดามแจ๋วกลับมาจากเมืองไทยบ่ทัน ตายแล้วหม่องนี้ นี่ก็เห็ดหูหนูเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ เอาไปเก็บปีหน้า เอาค่ะพี่น้อง ก็ได้เวลาออกจากป่าแล้ว เก็บกระเทียมได้ผู้ละกำเนาะ มื้อนี้ โอ้ย แดดดีคัก อบอุ่นคักพี่น้องจ๋า ประมาณ 14 องศา แต่ว่า โอ้โห แดดเฮ็ดให้อุ่นเนาะพี่น้อง ที่มักหลายก็คือมักแดดสวิสนี่ล่ะพี่น้อง แดดบ่ฮ้อนค่ะ แดดอุ่น เจอแดดก็ดีใจ เอา มื้อนี้มาดามแจ๋วก็พาพี่ๆน้องๆมาเลาะป่า ได้ของกินไปหม่องละกำสองกำเนาะ เพราะว่ามันยังออกบ่ทันหลาย เฮาก็เก็บเอาส่ำนี้ก่อน อันนี้พาสาวๆย่างกลับบ้านแล้วพี่น้อง ไปพักจักชั่วโมง 2 ชั่วโมง เฮาจั่งสิไปเฮ็ดงานต่อเนาะ อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศ นี่แหละพี่น้อง ป่าสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ค่ะ หม่องคนย่างคนเที่ยว หม่องอยู่หาอยู่หากินของมาดามแจ๋วใกล้ๆที่ทำงานพี่น้องจ้ะ เอา มื้อนี้ก็ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้าจ้า มีคลิปอิหยังดีๆสิเอามาฝากอีกเนาะ เบิ่งชีวิตความเป็นอยู่ของคนทำงานอยู่ต่างแดนพี่น้อง อ่ะ ค่ะ สู้ๆพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ เอา พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ